สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีเมถุนนะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงรายเดือนประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อาจารย์อิงโหราศาสตร์ไทยนะคะ ขออนุญาตสับไพ่เพื่อเปิดดวงให้กับชาวราศีเมถุน หรือลัคนาเมถุนก็สามารถที่จะดูได้นะคะ ไพ่ตำแหน่งที่หนึ่งนะคะ เป็นไพ่สามดาบนะ ตำแหน่งที่สอง เจ็ดเหรียญ ตำแหน่งที่สามนะคะ Temperance ตำแหน่งที่สี่ ราชินีเหรียญ ตำแหน่งที่ห้า The World ตำแหน่งที่หก เจ้าชายถือไม้เท้า ตำแหน่งที่เจ็ดนะคะ หนึ่งถ้วย ตำแหน่งที่แปด ห้าดาบ ตำแหน่งที่เก้า The Emperor นะคะ ตำแหน่งที่สิบ Prince of Swords เจ้าหญิงถือดาบ Princess of Swords ตำแหน่งที่สิบเอ็ด ห้าเหรียญ ตำแหน่งที่ อ่า สิบสองนะคะ เป็นไพ่เจ็ดถ้วย อ่ะ โอเคนะคะ สำหรับชาวมิถุนนะคะ ไพ่ตัวตนเนี่ย เป็นไพ่สามดาบนะคะ เป็นภาพ ดาบที่เหมือนกับตั้งขึ้นนะคะ ตั้งขึ้น อยู่บนแท่น ของ ภาพเป็นรูปหัวใจนะคะ อืม อาจารย์มองเป็น เป็นความกังวลยิ่งขยายด้วยไพ่เจ็ดถ้วยแล้วก็ห้าเหรียญด้วยเนี่ย ไพ่อย่างนี้จะจะมองปัญหามากที่สุดนะ อาจารย์มองในเรื่องของความรัก มาก มากกว่าเรื่องอื่นเลยนะคะ ว่าในเดือนมิถุนายนเนี่ย ชาวมิถุนอาจจะเจอปัญหาที่ ตัดสินใจไม่ได้ อ่า นะคะ จะไปต่อ ก็ลำบาก จะถอยหลังก็ถอยไม่ได้ก็ได้ในเรื่องของภาวะความรู้สึกทาง ทางอารมณ์ในเรื่องของความรักนะคะอาจารย์มองนะโดยเฉพาะใครที่มีคู่รักอยู่อยู่แล้วแล้วก็ เอ่อเป็นสถานการณ์ที่ความรักไม่ชัดเจนนะถ้ามองเพราะไพ่ตรงข้ามของคุณก็เป็นไพ่ตำแหน่งความรักเป็นไพ่หนึ่งถ้วยนะคะและเป็นไพ่ห้าดาบแล้วก็เจ้าชายถือไม้เท้าด้วยเป็นลักษณะของการเอาชนะคะคานกันด้วยการไม่เข้าใจกันนะอาจจะเป็นหนึ่งนะคะตัวชาวมิถุนเองนั่นแหละที่อาจจะเหมือนกับ เอ่อเขาเรียกว่าหวาดระแวงคิดมากนะคะไพ่ไพ่เจ็ดถ้วยจะเป็นลักษณะการมองถ้วยหกใบอะที่อยู่ในน้ำอะเหมือนคิดแล้วก็ เหมือนเกิดอาการซึมเศร้าทุกข์ใจเนี่ยนะห้าห้าเหรียญด้วยนะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์มองสิ่งที่เราเห็นน่ะ นะคะมันอาจจะไม่ใช่เสมอไปก็ได้นะคะก็ลองที่จะ เขาเรียกว่าเปิดใจคุยกันไหมในเรื่องของความสัมพันธ์ที่เราอาจจะหวาดระแวงนะคะอาจารย์มองนะเราอาจจะหวาดระแวงว่าเขามีคนอื่นไหมเขามีคนอื่นคุยอะไรประมาณนี้นะคะก็เลยทำให้เหมือน เอ่อทะเลาะกันนะคะสามดาบเป็นการใช้อารมณ์อันนี้ต้องระวังให้มากถ้าเกิดขึ้นแล้วเนี่ย ยิ่งจะต้องแบบ เขาเรียกว่าตั้งสติแล้วก็หาเหตุและผล นะคะที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ ปรับความเข้าใจกันก็น่าจะยังไม่ได้แปลว่าเลิกนะคะ เพราะไพ่หนึ่งถ้วยยังไงก็เป็นไพ่เล็งลัคนาก็อาจจะแปลว่าความในใจลึกๆนะคะเขาอาจจะโกรธเราเพราะเราเองก็ไปใช้อารมณ์กับเขาอย่างเงี้ยนะคะแต่ถ้าเราใช้สติ ใช้ความอ่อนโยนเข้าหาเขาแล้วค่อยๆพูดค่อยๆจากันแล้วกลับมาเริ่มต้นกันใหม่เนี่ยอาจารย์ยังมองว่า ยังสามารถที่จะ คืนความสัมพันธ์นั้นได้นะคะการปรับนะคะ ไพ่ ชัมบลันนะคะการปรับความเข้าใจการปรับสมดุลไพ่ใบนี้ นะมันจะมองว่าอยู่ลักษณะของตำแหน่ง เขาเรียกว่าโยกหน้าลัคนาเนี่ยนะคะก็เลยมองว่ามันยังมีโอกาสดีขึ้นเองในความความหมายไพ่ที่สื่อ มองในเรื่องของความรักนี่ประเด็นแรกจะเป็นอย่างนี้นะสำหรับคนที่มีปัญหาอยู่นะคะถ้าใครไม่มีปัญหาก็ก็มองข้ามตรงคำอธิบายของอาจารย์ได้เลยนะคะ คืออาจารย์มองว่าในใจคุณและเขาอ่ะยังมีกันและกันอยู่ถึงแม้ว่าอาจจะเขาอาจจะมีใครเข้ามาคุยแต่เขาอาจจะคุยเพราะเรื่องงานไหมเนี่ย นะคะเด็กถือไม้เท้าเนี่ยเขาคุยกันเพราะเรื่องงานมีเรื่องอะไรที่ต้องติดต่อแต่เราคิดไปไกลเกินอืมนะคะมันก็จะเป็นประเด็นแบบนั้นด้วยนะคะ โอเคค่ะอีกเรื่องนึงจะพูดในเรื่องของงานนะคะไพ่ตำแหน่ง อ่า Princess of Swords อยู่ในตำแหน่งกรรมะการงานเนี่ยอาจารย์มองว่าหนึ่งตอนนี้อาจจะมีเรื่องของความไม่สบายใจในเรื่องของเอ่อ ถ้ามองตำแหน่งผู้ใหญ่เนี่ยอาจารย์มองว่าดีอยู่นะในตำแหน่งสุภาเป็นไพ่ The Lord หรือ The Emperor นะฮะผู้ใหญ่ก็ยังโอเคเพียงแต่เขาอาจจะ ไม่ค่อยเข้ามา วุ่นวายในเรื่องของการ จัดการคือถ้าบิ๊กบอสใหญ่ๆอาจารย์มองว่าเขาน่าจะอยู่ในระดับที่ ไม่ได้เข้ามาก้าวก่ายเพราะฉะนั้น อาจจะมีปัญหาจริงๆเนี่ยจะต้องให้ระดับรองนะคะรองบิ๊กบอสนะคะ เข้ามา เข้ามาจัดการเคลียร์ในเรื่องการประสานนะคะอาจารย์มองนะความขัดแย้งเนี่ย อาจจะมีเกิดขึ้นในแง่ของเพื่อนร่วมงานได้ นะจนทำให้ชาวเมถุนบางท่านเบื่อหน่ายมีความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจก็ได้นะไพ่เจ็ดถ้วยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราทุ่มเทกับงานมากที่สุดแล้วนะเราทำดีที่สุดแล้วอ่ะทำไมอ่ะไอสิ่งที่เราทำลงไปเนี่ยไม่เห็นหรือไงอะไรประมาณนี้คือเหมือนชาวเมถุนต้องการที่ ที่จะเอ่อเหมือนกับแก้ไขปัญหาบางอย่างหรือเนื้องานบางอย่างเนี่ยที่มัน เอ่อเขาเรียกว่ามันไม่ ตอบสนองในการพัฒนาฝีมือหรือคุณภาพของตัวสินค้าอะไรประมาณนี้หรือการเติบโตของ เอ่อสายงานที่คุณทำเนี่ยคุณต้องการเห็นมัน มันพัฒนามากกว่านี้อาจารย์มองมันอาจจะมีความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานนั่นแหละในแง่ของความคิดเห็นที่ไม่ลงรอยกันได้นะแต่อาจารย์มองว่าคุณสามารถที่เคลียร์กันได้อาจจะ อาจจะระดับสูงกว่าเราก็ได้ที่จะต้องมาจัดการอาจารย์แปลประมาณนั้นนะคะ เออแล้วก็นะคะในแง่ของถ้าเป็นธุรกิจส่วนตัวล่ะ ใครทำธุรกิจส่วนตัวไม่ว่าจะขายของออนไลน์หรือ เอ่อขายสินค้าอย่างอื่นก็ได้นะคะช่วงนี้ การค้าขายมัน drop ลงนะมัน drop ลงเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะทำให้เครียดในเรื่องของการเงินอยู่บ้างห้าเหรียญนะคะแต่อาจารย์เห็นตำแหน่งการเงินของคุณเนี่ย มันเป็นไพ่เจ็ดเหรียญที่เป็นภาพเหรียญ เจ็ดเหรียญที่ โชว์อยู่บนผนังของก้อนหินเนี่ยนะคะแล้วก็มีคนคนนี้ใช้เคียวนี่เกี่ยวเอาผลไม้ที่อยู่บนต้นไม้อยู่อาจารย์เลยมองว่าถ้าพูดในเรื่องของการเงิน นะคะ ก็แสดงว่า ชาวเมถุนน่ะ ยังมีโอกาส ใช้ความสามารถตัวเอง ในการหาเงินหารายได้เพิ่ม ที่คุณอาจจะเครียดมันอาจจะเป็นภาระเก่าๆไม่ว่าจะเป็นภาระที่ ตัวคุณสร้างไว้อืมนะคะบางคนก็ผ่อนบ้านผ่อนที่ดินผ่อนรถก็ว่าไปหรือแม้กระทั่งคนในครอบครัวเนี่ยอาจจะเป็นประเด็นที่คุณเข้าไปช่วยเหลืออยู่ก็ได้ เพราะตำแหน่งครอบครัวก็เป็นราชินีเหรียญนะคะโยงมาถึงตรงนี้แต่อาจารย์มองว่าอย่างน้อยนะ อาจารย์มองว่าคุณสามารถที่จะหารายได้ตรงนี้จากพรสวรรค์จากความสามารถ ของคุณน่ะคุณทำได้ นะคะไม่ใช่แค่ งานหลักแต่คุณสามารถ ทำงาน สร้างรายได้ เพิ่มขึ้นจาก ความสามารถที่ตัวเองมีอยู่อะนะคะแต่ถ้าใครขายของอะไรถ้ามันเงียบอยู่ณตอนนี้คุณก็น่าจะต้องมีการ เขาเรียกว่าอะไรการปรับเปลี่ยนนะคะบางคนก็เดี๋ยวนี้อาจารย์เห็นเขาใช้อะไรนะยิงแอด อะไรอะโฆษณาอะไรก็ว่าไปอะมันอาจจะต้องไปศึกษาช่องทางนั้นเพิ่มเติมไหมถ้าเกิดว่าเราไม่เข้าใจอย่างอาจารย์นี่ยอมรับละคนรุ่นนี้อายุมากแล้วนี่จะไม่เข้าใจระบบนี้เลยทำคอมก็ไม่เป็นเพราะฉะนั้น ถ้าเป็นเด็กรุ่นใหม่เนี่ยก็น่าจะง่ายแต่ถ้าคนวัยสูงวัยเนี่ยอาจจะต้องไปเรียนรู้เพิ่มเติมในการที่จะทำให้สินค้าของเราเนี่ย นะคะ เอ่อ เกิดความน่าสนใจในในในกลุ่มคนแล้ว ค้าขายได้อาจารย์มองว่าเดี๋ยวนี้ สังคมแบบนี้มันค่อนข้างจะเป็นประโยชน์นะคะในแง่ ของออนไลน์เนี่ยยังยังทำมาค้าขายได้ค่ะแต่แค่แค่เราจะต้อง ต้องตามนะคะต้องตามไพ่คำว่า กัมมะนี่เป็น Princess of Swords เนี่ยอันเนี้ยไพ่ดาบส่วนมากจะหมายถึงการสื่อสารข่าวสารข้อมูลอินเทอร์เน็ตพวกโซเชียลทั้งหลายนั่นแหละค่ะที่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องงานที่คุณจะต้องต้องศึกษาต้องปรับเปลี่ยนทัศนคติหรือความคิดอะไรบางอย่างที่เราคิดว่าตัวเราทำไม่ได้แต่เราต้องศึกษาแล้วคุณจะทำได้คุณจะมีรายได้ที่สามารถที่จะตำแหน่ง พันธุนะคะมันจะเขาเรียกว่าโยกถึงตำแหน่งกระดุมพระเนี่ยมันก็แสดงว่าคุณต้องหารายได้เสริมการปรับเปลี่ยนแค่นั้นเองคุณจะดีขึ้นนะคะลองดูนะคะที่อาจารย์มองเห็นนะคุณเครียดก็จริงแต่คุณจัดการมันได้อย่างแน่นอนนะคะในเรื่องของรายได้คุณจะแก้ไขได้ค่ะ ในเรื่องของพันธุยังแปลว่า ครอบครัวคุณแม่สุขภาพแข็งแรงหรือครอบครัวญาติพี่น้องคุณก็ยังเหมือนช่วยเหลือเกื้อกูลกันโอเคอยู่นะคะ ในตำแหน่งบุตตะใครที่แต่งงานมานานแล้วนะ อืมที่มี เอ่อที่ยังไม่มีบุตรมีเกณฑ์มีบุตรได้ด้วยเหมือนกันนะไพ่ The World แปลว่า มีเกณฑ์ตั้งครรภ์ได้นะคะหรือใครมีบุตรบุตรคุณก็เป็นอภิชาตบุตรแหละได้ข่าวดีบุตรคุณอาจจะสอบติดอันดับดีๆของมหาลัยมีเกณฑ์สอบชิงทุนหรือไปเรียนต่อต่างประเทศก็ได้นะคะไพ่ The World นะถือว่าดีหรือใครโสด The World ก็อาจจะแปลว่ามีเกณฑ์เจอเจอความรักที่ เหมือนกับจักรวาลส่งมาให้ก็ได้เนาะอาจจะเจอกันโดยบังเอิญอะไรประมาณนี้ไพ่ The World นะคะ อาจจะเป็นคนทางไกลไม่ว่าจะเป็นคนละจังหวัดหรือคนละประเทศคุยกันทางโซเชียลนั่นแหละค่อนข้างสูงไพ่ The World นะคะ มีเกณฑ์เจอมีเกณฑ์สมหวังในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดนะ แต่ว่าสำหรับคนมีคู่ที่มีปัญหาอาจารย์พูดไปแล้วเนาะ ศัตรูอุปสรรคเป็น อัศวินไม้ก็ ก็ไม่ได้มีเรื่องของศัตรูที่จะมาคิดร้ายอะไรสำหรับชาวเมถุนนะคะ เอ่อถ้าเป็นตำแหน่งสุขภาพเนี่ยให้ระวังเรื่องอาการนะคะ ออฟฟิศซินโดรมคอบ่าไหล่จะมีปัญหานะคะ อ่าแล้วก็ไพ่ตำแหน่งตัวตนเป็นสามดาบใครที่สูงอายุให้ระวัง โรคหัวใจไว้ด้วยเหมือนกันความดันหัวใจนี่ต้องเช็คสุขภาพนิดหนึ่งนะคะภาพรวมส่วนตำแหน่งผู้ใหญ่ในแง่ของคุณพ่อ นะคะยังยังโอเคอยู่ยังแข็งแรงนะคะที่อาจารย์มองเห็นนะก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากมายในตำแหน่งผู้ใหญ่นะคะ อืมยังยังส่งเสริมอ่ะอาจารย์มองนะในตำแหน่งหัวหน้าเจ้านายผู้ใหญ่อ่าตำแหน่งสุภาพการเจริญเติบโตในเรื่องของสายงานถ้าคุณทุ่มเทคุณก็ก้าวข้ามผ่านปัญหาแล้วมีโอกาสดีขึ้นแม้จะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานหรือลูกน้องบริวารเนี่ยอาจจะมีประเด็นอยู่นะคะที่มองเห็นแต่มันผ่านได้ที่อาจารย์บรรยายตอนตอนเมื่อกี้แล้วนะคะอ่าโอเคนะคะทีนี้เรามาดูพลังงานเลขโชคลาภให้กับชาวราศีเมถุนกันบ้างนะคะ พลังงานเลขโชคลาภประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะชาวเมถุนนะคะได้พลังงานเลขศูนย์เลขสาม แล้วก็เลขหกนะคะศูนย์ สาม หกนะคะเดี๋ยวอาจารย์ขอเพิ่มอีกสองใบหน่อยนะคะ ชาวเมถุนได้พลังงานเลขสี่นะคะแล้วก็เลขศูนย์ค่ะศูนย์ สาม หก สี่ ศูนย์สำหรับพลังงานเลขโชคลาภของชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนขอให้ร่ำรวยปังๆกันประสบความสำเร็จในทุกเรื่องที่ต้องการนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ